คนเกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม หรือท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎค่ะ การทำนายด้วยไพ่พยากรณ์เนี่ย จะบอกอะไรคุณนะคะ หยิบมาเรื่องของการงานก่อน การงานของคุณสองไม้เท้าค่ะ วางแผนการทำงานให้ดีๆนะคะ คุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาค่ะ และมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลกระทันหัน ไม่ว่าจะเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะ แต่คุณอาจจะกำลังรู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยๆกับงานที่ทำบางคนคิดอยากจะออกไปทำงานส่วนตัวกับครอบครัวนะคะ เดอะสตาร์มา สนับสนุนไพ่ใบนี้ว่ามีโอกาสนะคะ ถ้าใครทำงานองค์กรอยู่เนี่ย จะออกไปทำงานส่วนตัว หรือใครที่สมัครงานไว้เนี่ยมีโอกาสจะได้รับการพิจารณาให้เข้าร่วมทำงานที่ใหม่ ทำงานที่เดิมเนี่ยจริงๆช่วงนี้เจ้านายก็มองผลงานของคุณอยู่นะคะ จะได้รับการสนับสนุนในการเลื่อนตำแหน่งด้วยค่ะ ใครที่ทำธุรกิจการค้าในช่วงนี้ไพ่ใบนี้มาเสริมบอกว่า ลงทุนอะไรอย่าเสี่ยงเกินไป อย่าเยอะเกินไป อย่าทำอะไรโปรเจกต์หลายๆอย่างในคราวเดียวกัน บางคนอาจจะมีธุรกิจเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ไปทำธุรกิจใหม่ๆ แล้วก็ให้คนอื่นดูแล ไพ่ใบนี้บอกว่าไม่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ การเงินจะรั่วไหล ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร มันไม่ค่อยได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า คนที่ทำธุรกิจในช่วงนี้อย่าเพิ่งขยับขยาย ให้ดูทิศทางเศรษฐกิจ หรือบางทีก็ศึกษาหาข้อมูลนั้นไปก่อน การลงทุนอะไรที่มากจนเกินไป แล้วให้คนอื่นดูแล ระวัง คนอื่นที่ดูแลเขาก็จะ ไม่ซื่อสัตย์ต่อผลประโยชน์ของคุณ บางทีคุณเสียผลประโยชน์อย่างเช่น มีบริวารที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะ เงินทองคุณรั่วไหล เขาเลยบอกว่าให้ค่อยๆประคับประคองธุรกิจเดิมไปก่อนนะคะ แต่มีแนวโน้มค่ะ โอกาสข้างหน้าเนี่ย มีแนวโน้มว่าคุณจะขยับขยายกิจการอย่างแน่นอนค่ะ ดูเรื่องของการเงินกันนะคะ ชาวราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์การเงินของคุณจะเป็นอย่างไร สองถ้วยค่ะ การเงินของคุณมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ คุณขอความช่วยเหลือ ขอความร่วมมือก็ กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครที่กำลังรอคอยเรื่องของเครดิตต่างๆนี่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีแต่เรื่องของการเงินเขาบอกว่าให้ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง เพราะว่าอันเนี้ยจะเหมือนกับใช้จ่ายในด้านของความรู้สึกอยากกินอยากเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะ หรือพบปะเพื่อนฝูงสังคม ภาษีสังคมเยอะค่ะในช่วงนี้ รายได้ของคุณเนี่ยไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะ บางครั้งคุณอาจจะมีรายได้ประจำอยู่แล้ว แต่รายได้หนึ่งที่สูญเสียไป คือการให้หยิบยืมเงินไปและไม่ได้คืน การลงทุนกับหุ้นส่วนคู่สัญญาอาจ ทำให้คุณเสียหายอาจทำให้เกิดการ ฉ้อโกงกัน เกิดคดีความกันแล้วทำให้การเงินของคุณรั่วไหลนะคะ และรายได้ที่ได้มาเนี่ยมันได้ไม่คุ้มเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่เนี่ยเขาก็เลยเตือนเขาว่าให้ระมัดระวังเรื่องของรายได้ของคุณเมื่อเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปทำอะไรมากมายค่ะ สำหรับรายจ่ายของคุณจะมาจากเครือญาติจะมาจากการทำงานจะมาจาก การที่บางคนเนี่ยอาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนแปลงธุรกิจหรือหาสินค้าใหม่ๆเข้ามาก็เลยรายจ่ายจะจ่ายไม่ได้ด้านนี้คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพียงแค่ระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายเท่านั้นเองค่ะ ความรักของคนมีคู่นะคะ ความรักของคนมีคู่ หนึ่งถ้วยค่ะ คือในช่วงเดือนนี้ คนราศีกรกฎต่อให้เป็นคนที่ มีความรู้สึกไม่โอเคหรือเบื่อเบื่อเหนื่อยๆแล้วก็พูดจาไม่ดีเลยกับกับแฟนเนี่ยแต่หนึ่งถ้วยเนี่ยเขาจะ ปรับตัวเองให้ดีมากขึ้นเขาจะมองโลกในแง่บวก เอาใจคนรอบข้างมากขึ้นให้อภัยมากขึ้นค่ะ ในขณะที่คนรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของอารมณ์ ของภารกิจต่างๆหรือ เรื่องของเครือญาติ นะคะหรือไม่ไม่ค่อยจะเข้ากันกับเครือญาติคุณหรือปัญหาเก่าๆนะคะแต่ด้วยอารมณ์ของคุณเนี่ยพร้อมที่จะให้อภัยพร้อมที่จะชี้แจงพร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ แล้วก็ต่อมาไพ่อนาคตก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าไม่คุณก็คนรักนะคะที่ฝ่ายหนึ่งอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้เงินลงทุนหรือทำธุรกิจกับครอบครัวหรือสมมุติว่า อาจจะมีครั้งหนึ่งคุณอาจจะมีปัญหาที่แทบที่จะเลิกลากันกับคนรัก แต่ผู้ใหญ่ก็เข้ามาช่วยเหลือไกล่เกลี่ยก็ทำให้ครอบครัวของของคุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นมีการใช้ชีวิตแบบ พึ่งพาอาศัยกันนะคะเวลาจะทะเลาะเบาะแว้งก็มักจะคิดถึงครอบครัวคิดถึงผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขมากขึ้นค่ะ ความรักของ คนโสดนะคะ ความรักคนโสดสี่ถ้วยค่ะ คนโสดเนี่ยช่วงเนี้ย เหมือนเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะ มองหาใครนะคะเพราะเหมือนกับ ก็มีความสุขกับกับสิ่งที่เป็นนะหรือมีคนแนะนำก็ยังไม่ถูกใจ ไพ่สถานการณ์ในช่วงนี้ มีคนเข้ามาล่ะค่ะ แต่ว่าด้วยตัวคุณเองก็โลกส่วนตัวสูง แต่คนเข้ามาเนี่ย ดูดูรูปไพ่ก็รู้ค่ะว่า มีแต่เรื่องมาให้คุณแก้ไขหรือไปเจอคนที่เข้ามาพูดคุยเข้ามา มาจีบแต่กลายเป็นเจอคนมีเจ้าของซะอย่างนั้น ความรักของคนโสดก็คือเรื่อยๆ ชิวๆไม่ไม่ได้สนใจอะไร ช่วงนี้คนโสดก็อาจจะมองหาทิศทาง บางคนก็อยากจะศึกษาต่อเพิ่มขึ้น บางคนก็ ปล่อยวางหรือมองว่าช่างมันเถอะ ถ้าหากไม่ได้เจอคนดีก็ก็ไม่เป็นไร บุญกุศลวาสนาหากจะพบกัน หากจะเป็นเนื้อคู่กัน ยังไงคู่แล้วย่อมไม่แคล้วกันค่ะ ดูเรื่องสุขภาพร่างกายของคนเกิดราศีกรกฎกันบ้างนะคะ ราชินีเหรียญค่ะ กินแล้วก็ไม่ออกกำลังกายก็เป็นกรดไหลย้อนได้นะคะ เนี่ยค่ะไพ่ใบนี้บอกเฮ้ยดูแลเรื่องอาหารด้วยนะ สังสรรค์มากไปหรือการดื่มเฉลิมฉลองมากไปก็อาจจะกระทบกับสุขภาพร่างกายได้ โดยภาพรวมนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ มีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวแดนไกลก็ระวังเรื่องดินฟ้าอากาศแปรปรวนเท่านั้นค่ะ
ถูกใจ คลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามแม่หมอก้อยมาลินีด้วยค่ะ เราจะมีคลิปการทำนายดวงชะตาตามราศีเกิดมาให้คุณผู้ชม ได้ชมเป็นประจำทุกๆเดือนค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ไปที่มาลินีพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ